ไหนพี่แก้ทำนะ
วิ่งอย่างเงี้ยประคองอยู่
เดี๋ยวสรุปว่ารถหรือหูกระต่ายเนี่ยต้อง กลับภูมิลำเนา
วาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะ
ก็วันนี้นะเดี๋ยว ผมจะพากลุ่ม พี่น้องแบดแอสของเราเนี่ยเดี๋ยวไปเที่ยวมาเลเซียกันโดยที่วันนี้เราขี่ไม้เดียวเลยนะจากสมุทรปราการไปนอนสิงคโปร์เฮ้ยไม่ใช่ไปนอนมาเล เฮ้ยหลังกล้องขำ วันนี้เราจะขี่จากสมุทรปราการไปนอนมาเลเซียเลยนะครับก็ระยะทางประมาณ 1,150 กิโลเมตรน่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณ น่าจะมี 14 ชั่วโมงรวมทำเอกสารผ่านแดนด้วยนะก็เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าวันนี้มีใครมาบ้างดูรถดีกว่า ก็มีล่วงหน้ามาแล้ว3คันนะ มีพี่บอยไปก่อนเพราะว่าแกต้องทำงานแกขี่ Street Bob ไปแล้วก็มีพี่เอกรถไกด์ CVO แล้วก็ คาเนล750เอาคันแรกที่มาด้วยกันวันนี้ก็เป็นเบรกเอาท์พี่เก้ เบรกเอาท์ขับสไตล์นะเว้ยโอ้
ไม่สน
นี่แต่งขี่นี่ดูตุ๊กตาแฮนด์ 10.5 นิ้วไมค์ดิจิตอล
ยังไง
แต่เสียอย่างเดียวนะครับกระจกรูด กระจกยี่ห้ออะไร
เชนเจิ้น
<laughs> เซินเจิ้นทะเลโอคันต่อไปไกด์นี่ดูชิวเชาไม่มีพวกนี้หวดกันกระจุยไอรอน
ไอรอน ไอรอน
1,200
รอนจริงๆ
ไอรอน 1,200เนี่ยแม่งติดอะไรชิกกีด้วยว่าแม่งไม่ถึงมาเลหรอกแม่งบินหาย แล้วก็อันนี้รถผมเอง ไม่ได้ดูรถเลยดูแต่รถชาวบ้านแล้วก็มีผู้ร่วมทริปมาด้วยเป็น T-Max อะไร500กว่าเนี่ยแหละ500กว่าซีซีเนี่ยแหละ ท่อโอเวอร์ท่อเสียงดังเป็นอะไรนะ
ตุ๊บตุ๊บ
ไอ้เหี้ยมึงบูลลี่เขา แล้วก็บางชิดไม่ได้ขี่รถมา2 เดือนแล้ว กองเกิงเน่าเลยเนี่ย
ยังหล่อเหมือนเดิมเทพเจ้าตาเดียว
แล้วก็มีรถโอปีศาจแล้วก็มี GS 900ยัง ของน้องนนท์มาร่วมกับเราด้วยแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราแวะกินโจ๊กที่หน้าค่ายธนรัตน์
เอ้าไม่รีวิวคันนี้เหรอ
สายขาไอ้เหี้ยสายขาอย่าไปยุ่งกับเขาเดี๋ยว เขาตบเอาไอ้ห่าซีซัว มึงนี่ โจ๊กร้านเดิมโจ๊กร้านเดิม เฮ้ยอันไหนไหนอะ
ไอ้นี่มันอาราเล่นี่หว่า
เฮ้ยนั่งตรงไหนเนี่ย
อันนี้เมนู
นั้นอะไรโจ๊ก
โจ๊ก โจ๊ก
โจ๊ก
ปลาต้องโก
ไหนถ้วยพี่อะ อ๋อทางนู้นเหรอ ไหนดูได้บังมันกินอะไรวะ
นั่งไหนก็ได้หมดเลย
บัง วันนี้มึงพาไปมาเลเซีย ไม้เดียวเหรอ
ไม้เดียวเลยคืนนี้มันวันนี้มันจะเป็นแบบ เรารักบ้านเกิดอ่ะ
เกี่ยวอะไรวะเรารักบ้านเกิด
ช่วงนี้ช่วงเทศกาลไง
ใช่เหรอวะ
ช่วงนี้เขาก็
คนใต้
คน เขาก็แรงกลับหมดเลย
บ้านมึงอยู่ไหนเนี่ย
ฮะบ้าน
เอ้าเฮ้ยนักเลงนี่หว่า
เฮีย
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย มึงดูไอ้ฝนดูเมียมึงไอโอเฮีย
ไม่
แม่แก
นั่งเล่นกูแล้ว
แกงปลาขวด
โอ้โห
ผมเป็นคนกรุงเทพ
กรุงเทพ
บ้านอยู่อนุสาวรีย์
นุสาวรีย์
เดี๋ยวคนใต้เขาว่าเฮียแม่ครับเอาขำๆเอาขำๆ
มึงบูลลี่อีกนะเดี๋ยวมึงทะลึ่งอีกแล้ว
ขำๆขำๆเฉยๆครับ
โอ้โหเนี่ยใส่หาอะไรเยอะแยะวะเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
ฮะ สายยงยศ
ฮะสายยงยศ เอาแล้วของเข็มบินหายไปแล้วไม่ได้เข็มเนี่ย
ไปไหนก็ไม่รู้
ดูเข็มหน่อย
ก็เรียกว่าเป็นทริปที่2ของกลุ่ม Bad Dad MC นะที่ออกมารันเพราะว่าเราเปิดตัวกลุ่มใหม่แต่รันครั้งที่2นี่มึงขี่ข้ามประเทศเลยนะไอ้บัง ของแท้ของแท้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าไปเจอพี่เอกไปเจอพี่บอยแล้วลีลาการขี่ของพี่เอกที่จะทำรถไปใหม่จะเป็นยังไง
ผมว่าน่าจะแบบ พี่ไหวพี่ไหวพี่ไหว
ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดเลยนะเราอะรู้สึกว่าไม่ได้ออกขี่รถ2 เดือนเว้ยแม่งพูดอะไรไม่ออก
เขินกล้องเฉย
คือด้วยความที่ว่าอยู่กับครอบครัวนานไงแม่งซึมซับซึมซับซึมซับเริ่ม กูเริ่มอยากจะเต้นแล้ว
ไอ้เหี้ยเปิดหัวคลิปแหมรีบออกตัวเลยอยู่กับครอบครัวนานไอ้เวนอ่ะเดี๋ยวกินโจ๊กก่อนเดี๋ยวเดินทางต่อ
มามัม
แน่นอนครับในทุกๆปีของช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ผมก็จะขี่รถไปเที่ยวประเทศมาเลเซียแต่โดยครั้งนี้จะไม่เหมือนทุกๆครั้ง ทุกๆครั้งนี้ผมจะขี่จากประเทศไทย วิ่งทะลุไปมาเลยันมาเลใต้หรือออกสิงคโปร์ซึ่งการขี่แบบนั้น เราจะบิดกันอย่างเดียวหน้าตั้งเลย ไม่ได้แวะท่องเที่ยวอะไรกันมากมายไม่ได้เสพบรรยากาศอะไรมากมาย ซึ่งเราก็คงจะไม่ทำแบบนั้นละครับ ครั้งนี้เราจะไปกันแค่มาเลเซียกลางครับว่าง่ายๆเราจะ เก็บไปปีละภาคปีนี้เราจะไปมาเลกลางก่อนและปีต่อๆไปจะไปมาเลเหนือจะไปมาเลใต้ เพื่ออะไรเพื่อให้เราเนี่ยได้มีเวลาได้เที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของประเทศมาเลเซียได้อย่างชุ่มฉ่ำใจเลย แต่การออกทริปทุกๆครั้ง ย่อมมีปัญหาเกิดโดยที่เราจะไม่ทราบมาก่อนแน่นอนครับ ครั้งนี้ก็เป็นรถของพี่เก้ รถพี่เก้นี่สายไฟขาดในนะครับ ผมก็ได้ทำการรื้อออกมาดูแล้วก็ ต่อสายแบบพันเอาไว้ก่อน ปอกสายไฟแล้วก็พันเอาไว้ให้มันขี่ได้ เพราะรถพี่เก้นี่คันเร่งบิดไม่ได้เลย สายคันเร่งมันขาดใน เดี๋ยวเราโทรหากลุ่มน้องเอ็มดาวทาวนะครับ ให้เขาเนี่ยช่วยบัดกีให้เรา และจะได้วิ่งไปเที่ยวต่อที่มาเลเซียได้ การออกทริปทุกครั้งแม้ว่าเราจะเตรียมรถเป็นอย่างดี ยังไงก็แล้วแต่ มันย่อมมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ อยู่ที่ว่าจะแจ็คพอตเป็นของใครนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปหาน้องเอ็มดาวทาวกันดีกว่าครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่
ทับสแกครับพี่
ทับสแกชื่อร้านที่อะไรเนี่ย
ร้าน MTK กาลาครับ
ใครจะแต่งรถจะซ่อมรถฮาร์เลย์มาที่นี่ได้เลยนะทับสแกนี่
บังแนะนำไว้เฮ้ย
แนะนำว่า
แนะนำให้มาร้านนี้
ต้องขอขอบคุณน้องเอ็มดาวทาวมากเลยนะครับ ที่ช่วย บัดกีสายไฟให้นะครับ ให้พวกเราเนี่ยได้เดินทางต่อไปยังประเทศมาเลเซีย ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ใช้เวลาทำไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆ และก็ขอฝากร้านน้องเอ็มดาวทาวทับสแกไว้ด้วยนะครับ ใครอยู่โซนทับสแกก็หรือบริเวณใกล้เคียงก็สามารถไปแต่งรถหรือ service รถที่น้องเอ็มได้นะครับ ไปเราไปกันต่อครับ ผู้โชคดีรายต่อไปเว้ย
อย่างกันนัดกันไว้
ผู้โชคดีรายต่อไป ไอ้บัง มึงเห็นปะเนี่ยไอ้บัง
ไม่น่าใช่
อะไร ไหน หัวน็อตป่ะน่ะ
ไม่ใช่
ไม่ลองครีมดึง
อ้าวเหรอไม่ใช่เหรออันทำไมยางอ่อนน่ะ มาแล้วมาแล้วช่างนนท์กูมาอีกแล้วไอ้เหี้ยกี้ตัดสายไฟเขาเละเลย เนี่ยมีลวดเหรอ
ใช่ป่ะ ดึงดิไกด์ดึงดิ
มาอีกแล้วไอ้เหี้ยของเขาไม่เสียทำให้เสีย
เอาแผงนอนมารอดิ
นี่ไงนี่ไงออกมาแล้ว นี่ไง อะไรวะ ยังไม่ออก
ของฝากจากประจวบ
เออไม่ใช่หรอพี่หิน
หินเหรอ เอาเลื่อนรถไป ไอ้สัตว์แทงเขาทะลุแล้วไอ้เหี้ย มึงเติมลมออกมาจากบ้านปะเนี่ย
เติมลมบ่ายบัง
เฮ้ยเห็นหนอนอยู่ตัวนึงอะฮะ ไม่มีใครหนอนมาเหรอ
ไม่เคย
ไว้หลังเลย
ถอยมา เดินหน้าไป ไอสัตว์เดินเร็วเลยไอ้เหี้ยดูไม่ทัน
ถอยใหม่
มีไหมไก่
ไม่เห็นเลย
มึงเติมลมออกมาจากบ้านไหมเนี่ย กูถามก่อนเติมลมมาเปล่า
เติมก่อนออกมาเมื่ออาทิตย์ก่อน
ถุยไอ้เหี้ย ไม่ได้รั่วไอ้สัตว์มึงต้องไปเติมใหม่เว้ย
เดี๋ยวปรับแมทริกก่อน
เหลือเท่าไหร่
พี่เติมเท่าไหร่
แมทริกยังไง
ปึ๊บ
ตัวไอ
เสร็จมานี่
พี่เติมเท่าไหร่
โอ้โหไอ้เหี้ย44แม่งยังเตือนลมยางเลย
ทำไมเตือน
ฮะ มันต้องเปลี่ยนเป็นล้อไอ้นี่ไงอาราเนส ไอ้เหี้ยลมยาง44เตือนลมยางบ้าไปแล้วไปเดินทางต่อคุย
การเดินทางท่องเที่ยวลงภาคใต้ของประเทศไทยหรือว่ามาเลเซียนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีฝนนะครับ ยังไงเปียกแน่นอนครับ ถ้าใคร กลัวเปียกเฉอะแฉะก็ เตรียมชุดกันฝนมาได้นะครับแต่พวกเราขี่ฮาร์เลย์ก็ไม่ใส่ครับเพราะใส่แล้วเดี๋ยวเพื่อนล้อแล้วก็รายต่อไปมาแล้วนะครับรถน้องไกด์สปอร์ตเตอร์ 1,200
เฮ้ยเดินสูบเดียวปะเนี่ย เดินสูบเดียวเหรอ
รอบมันเหลืออยู่แค่700-800เองอะ
ก็นี่มันเดินสูบเดียวเนี่ย เดินสูบเดียว ดูหัวเทียนหน่อยเด้ โอ้นี่หัวเทียนเหรอเนี่ย ไอ้เทียนนี่หัวเทียนเหรอ หนิมแดกเลย เอาโอ้ช่างโอ้เดินสูบเดียว
เดินอีกแล้ว
เอาอีกแล้วจะถึงไม่ได้กู โอ้น้ำหยดออกมาจากกองเต็มเลยเนี่ย กองเลยโอ้ยังออกไม่หมดยังออกไม่หมดโอ้มันคายน้ำโอ้ยรถมึงนี่ฮาเล่หรืออูดวะ ฮาเล่หรืออูด
แม่งขี่ม้าก็ตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยนี่อูดปะเนี่ย
ข้างหน้ามีปั๊มปตท
กินน้ำมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขี่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันค่อยๆออกไปเองเดี๋ยวอย่าเพิ่งสตาร์ทอย่าเพิ่งสตาร์ท เขย่าเขย่าน้ำให้มันออกก่อน มันยังอยู่ในเนี้ย เขย่า แล้วก็เอียงไปทางนู้นนะยังหยดอยู่ยังหยดอยู่
นี่ฮาเล่หรือไอติม
ไม่น่ามีอะไรไม่น่ามีอะไรฝนตกหนัก แหมบูลลี่เขาอีกแล้ว รถตัวเองไม่เป็นอะไรเดี๋ยวบูลลี่เขาหน้าดูเลย
ไม่เป็นไรอะไรอ่ะเลื้อยอยู่ข้างหลังเนี่ย
เอายางไม่ดีเหรอ โดนอีกแล้วกูเสียตังค์อีกแล้วโอ
จริงๆแล้วเรากะจะถึงด่านนอกช่วงเวลา 5 โมงเย็นนะครับ เนื่องจากว่าก็เกิดอุบัติเหตุหลายๆคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบังชิด ไม่ว่าจะเป็นน้องไกด์หรือว่าจะเป็นพี่เก้นะครับ ก็ทำให้เราถึง จุดหมาย มืดจนได้นะครับ ก็ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่ด่านสะเดาเพื่อจะทำการสแตมป์
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ
บัตรเอารถออกนะครับ ยื่นพาสปอร์ตและก็เข้าประเทศมาเลเซียกันครับ
อะไรนะเขาเรียกด่านสะเดาใช่ไหมเราจะออกนอกประเทศกันแต่ดูเวลาตอนนี้ด้วย
หนูจะหยิบเอกสาร
โอ้ 3:21แม่งจะทันเปล่าวะเนี่ยไป
เดี๋ยวถ้าไม่ทันแม่งไม่ได้เข้าประเทศเขาอีกกู
หลายๆคนนะชอบถามว่า ข้ามแดนเนี่ยรถติดไฟแนนซ์เข้าได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาถามคนนี้ คนนี้ชื่อนนท์
สวัสดีครับ
นนท์ขี่รถอะไรมาครับ
BM F850 GS ครับ
GS
ครับ
รถยังผ่อนอยู่ป่ะเนี่ย
ผ่อนอยู่พี่
แล้ว เราต้องทำอะไรบ้างการจะข้ามแดนมามาเลเซียเนี่ย
อืมไม่ต้องอะไรนะพี่แค่ขอมีหน้าเล่มครับ ด่านมาเลยไม่ค่อยยุ่งยากครับ
หน้าเล่มที่เราเขาซีล็อกมาให้เราใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ถ่ายรูปรอบด้าน
ใช่
สี่ด้านในรถเรา
ใช่ครับ
บนรถเราแล้วก็ส่งให้บริษัทที่เขารับทำ
ใช่ถูกต้องครับแค่นั้นเอง
ค่าทำเท่าไหร่
1,500นะ
แค่นั้นเองใช่ไหม
ถูกมากถูกกว่าด่านลาวอีกด่านลาว2,000กว่าบาท
เอ้ยไม่ใช่พี่ไปหลวงพระบาง 4,500 หลวงพระบางแพง
ไม่แน่ใจนะพี่
ถ้าเกิดว่าด่านแค่เวียงจันทร์อ่ะ 2,500 หลวงพระบางอ่ะ 4,500 จุกๆอ่ะ
อืม ครับ จุกมาก
ก็ทริปแรกของวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะต้องวิ่งไปปั๊มตาออกจากประเทศก่อนเดี๋ยวแม่งออกไม่ทันอีกแม่งไม่ได้เข้าประเทศก็อีกคลิปแรกเดี๋ยวปิดเท่านี้ก่อนก็ให้ทุกคนได้รู้ว่าการที่เราจะข้ามแดนเนี่ยมันไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดนะครับแค่อย่างที่บอกมีใบซีล็อกหน้าเล่มส่งให้บริษัท ที่เขารับทำแล้วก็ถ่ายรูปรถเราสี่ด้านแค่นั้นเองจ่ายเงิน 1,500 แล้วจบเลยมาถึงก็เขากรอกอะไรเสร็จแล้วเราเซ็นชื่ออย่างเดียวยื่นจบสแกนหน้าจบเลยโอเคครับแล้วเดี๋ยวยังไงไปตามดูคลิปต่อไปกันต่อนะครับว่าในมาเลเซียเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันครับบ๊ายบาย